อ่าวันนี้อ้องวัวในป่าเลี้ยงวัว ไปเจอสมุนไพรอ่าชนิดหนึ่ง ภาษาไทยเขาเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจ แต่ภาษาใต้เขาเรียกว่าอ่า โพมูดูบูลู อ่าเนี่ย เนี่ยลำต้นใบของมัน นี่เมล็ดของมันผลของมัน ผลไม้ป่าแก้ปวดหัวไมเกรน อ่าเพื่อนๆ อ่าที่เลี้ยงวัวเจอกินได้รสชาติหวานอร่อย เบื่อเบื่อได้แก้ปวดหัวไมเกรน ประมาณนั้น โอเคครับผม